อ้าว สวัสดีปีใหม่ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมรายการ Garden@Home ท่านไหนที่กำลังเลือกซื้อของฝาก หรือว่าของตกแต่งบ้านสำหรับปีใหม่อยู่ครับ วันนี้ต้องนะครับจะพาท่านเนี่ยมาช้อปปิ้งกล้วยไม้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้แห่งแรกในประเทศไทยเลยนะครับ จากนั้นนะครับเป็นช่วงใหม่ของรายการครับ เป็นช่วง DIY at Home ซึ่งท่านสามารถนำไอเดียในรายการนะครับ ไปใช้ลองทำดูได้ครับ จากนั้นเช่นเคยครับกับช่วง Planting Tip ไปพบกับกุ๊กได้ในสตูดิโอเลยครับ ครับ ตอนนี้นะครับต้องก็อยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้แห่งแรกในประเทศไทยเลยนะครับ หรือที่พวกเรารู้จักกันว่า Air Orchid ครับ วันนี้ต้องก็อยู่กับคุณชัยพันธ์คุ้มวิเชียรนะครับ หรือขออนุญาตเรียกว่าพี่เอกนะครับ สวัสดีครับพี่เอก
สวัสดีครับ
ในส่วนของ Air Orchid เนี่ยครับมีพื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่ครับครับ
พื้นที่รวมสวนที่เป็นกำลังการผลิตเนี่ยประมาณสัก150ไร่
เดี๋ยวผมจะให้คุณเอ็กซ์เนี่ยพาท่านผู้ชมช้อปปิ้งในร้าน Air Orchid กันครับนี้เรียกว่าพันธุ์เดนโดเบรียม
ตรงนี้ เดนโดเบียมกล้วยไม้สกุลหวายนะครับเป็นกล้วยไม้อะไรที่ดูแลเลี้ยงง่ายที่สุดเลยนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมีพิษหรือเปล่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะติดกาว อเนกประสงค์เข้าไปที่ใบไม้อันนี้นิดนึงโอเคครับ แล้วนี่ก็เป็นหนึ่งแบบง่ายๆนะครับ
อย่างถ้าคุณปลูกดอกไม้แดงพืชไปหมด แล้วตึกราคาหมื่นหมื่นล้าน
อ๋อ
คนดูดอกไม้คนไม่ดูตึกคือหญ้าปกติเขาจะขึ้นเป็นกอแบบนี้นะครับ
ใช่ ค่ะ ใช่
คุณแค่เอามีดสับลงไปตรงกลาง ปึ๊บ
ค่ะ
แยกเป็นสองกระถางเรียบร้อยได้สองต้น
อ๋อ
ครับผม
ครับตอนนี้นะครับต้องก็อยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้แห่งแรกในประเทศไทยเลยนะครับหรือที่พวกเรารู้จักกันว่า Air Orchid ครับวันนี้ต้องก็อยู่กับคุณชัยพันธ์คุ้มวิเชียรนะครับหรือขออนุญาตเรียกว่าพี่เอกนะครับสวัสดีครับพี่เอก
สวัสดีครับ
ครับ ที่ Air Orchid นี่มีประวัติความเป็นมายังไงบ้างครับ
อ๋อซูเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้ Air Orchid นะครับ
ครับ
แต่เดิมเนี่ยเราก็เป็นสวนกล้วยไม้นะครับที่เน้นขายส่งเฉพาะพ่อค้าแม่ค้านะครับ
แล้วปัจจุบันนี้ล่ะครับ
แล้วเราก็เปลี่ยนตัวเองนะครับ ในการทำเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้เพราะว่าเราไม่ได้ขายส่งพ่อค้าแม่ค้าอย่างเดียวแล้วเราต้องการที่จะขายส่งกับพี่ๆนะครับลูกค้าทั่วไปนะครับที่ซื้อไปประดับตกแต่งบ้านนะฮะโดยขายราคาถูกๆเรียกว่าราคาส่ง
อืม อืมครับ ใช่ใช่
ราคาเดียวกับที่เราขายพ่อค้าแม่ค้าเพราะฉะนั้นตรงนี้เราเปิดเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้แล้วเนี่ยใครก็ได้นะฮะที่เข้ามาแวะเวียนเข้ามาซื้อกล้วยไม้ที่นี่นะครับจะซื้อกล้วยไม้แค่ต้นเดียวนะครับก็สามารถจะซื้อได้ในราคาเดียวกับที่เราขายให้กับพ่อค้าแม่ค้า
แล้วผมเห็นว่าถ้าเกิดซื้อหลายต้นเนี่ยยิ่งถูกลงไปอีก
อ๋อแน่นอนครับเพราะว่าอันนี้เป็นราคาส่งอยู่แล้วแล้วก็มากกว่านั้นเนี่ยซื้อแล้วเราจะมีส่วนโปรโมชั่นที่ว่าแถมให้ด้วย
อืม อืมนะครับ
ด้วยความที่ว่าเราเกรงใจนะฮะถ้าลูกค้ามากันไกลๆนะครับแล้วระหว่างเดินทางกลับระหว่างขนส่งเนี่ยบางทีอาจจะมีดอกไม้เนี่ยหัก
อื
หลุดเสียหายได้เราก็จะมีส่วนแถมเสริมเข้าไปเหมือนกับว่าถ้าเวลาท่านลูกค้ากลับบ้านไปถ้ากล้วยไม้หักก็จะเสียดายนะครับตรงนี้เราก็มีส่วนเผื่อไปให้อยู่แล้วจะได้ไม่ต้องเสียดายกันนะครับ
ม ครับแล้วนอกจากเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วเนี่ยมีส่วนอื่นอยู่ตรงไหนอีกบ้างครับ
โอ้ตรงนี้เราก็เรียกว่าทำกล้วยไม้ครบวงจรนะครับก็ทำทั้งขายในประเทศแล้วก็ส่งออกต่างประเทศด้วยก็ทำทุกส่วนนะครับก็ทำสวนกล้วยไม้ตัดดอกนะครับส่งนอกนะครับแล้วก็ทำในลักษณะขายต้นพันธุ์คือหลักๆของเราที่เป็นที่ยอมรับเนี่ย
อืม อืม ครับ
เราคุณพ่อผมเนี่ยนะฮะคุณแอร์
ครับ
จะเป็นผู้ที่พัฒนา
อืม
ผสมกล้วยไม้ให้ได้กล้วยไม้ลูกผสมสายพันธุ์ใหม่ๆสีใหม่ๆสวยๆนะครับออกมาในตลาดเมืองไทยในตลาดต่างประเทศพอเราพัฒนาได้กล้วยไม้พันธุ์ใหม่แล้วเราก็จะขยายเลือกขยายกล้วยไม้ให้มีจำนวนแล้วก็ขายส่งให้กับชาวสวนกล้วยไม้เมืองไทยขายส่งให้กับชาวสวนกล้วยไม้ในต่างประเทศอันนั้นก็เป็นหลักๆของเราอีกเรื่องหนึ่งนะฮะนอกเหนือจากที่เราทำเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้
อืมฮึ อืมครับ อืมในส่วนของ Air Orchid เนี่ยครับมีพื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ในส่วนที่เราทำอยู่นะครับพื้นที่รวมสวน
ครับ
ที่เป็นกำลังการผลิตเนี่ยประมาณสัก150ไร่
อืมแล้วในส่วนของ shop ล่ะครับพี่
ในส่วนของซูเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้นะครับประมาณสัก3ไร่นะฮะ
ครับ อืม
เป็นโชว์รูมกล้วยไม้ครับที่ว่าเอากล้วยไม้ออกดอกสวยๆมาวางนะครับพร้อมด้วยวัสดุอุปกรณ์ในการ
ครับ
ปลูกดูแลกล้วยไม้เนี่ยถามว่า3ไร่เนี่ยฟังแล้วอาจจะดูไม่มากไม่น้อย
อือฮึ
แต่พื้นที่3ไร่ที่เป็นโชว์รูมตรงนี้เนี่ย
ครับ
ถ้าท่านลูกค้าเดินทั่วบริเวณนะครับเดิน ทุกมุมทุกซอยเนี่ยก็เหนื่อยมากแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยพื้นที่ที่ทำเป็นโชว์รูมเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้3ไร่เนี่ยก็เรียกว่าไม่มากไม่น้อยเกินไปค่อนข้างจะเรียกว่าเยอะด้วยซ้ำนะฮะแต่พื้นที่กำลังการผลิตเนี่ยก็ประมาณ100กว่าไร่
ใช้เวลาเท่าไหร่ครับเนี่ย อ๋อ อืมครับแล้วในส่วนประกอบของ Air Orchid เนี่ยมีส่วนไหนบ้างครับ
ในส่วนของที่เราทำนะครับตรงนี้รูปแบบการจัดการนะครับก็อย่างที่บอกว่าเราทำเรียกว่าเราทำกล้วยไม้ครบวงจรเราก็ทำสวนของเราเองเรามีแลบในการขยายกล้วยไม้โดยการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อของเราเองนะครับเรามีส่วนที่ว่าคุณพ่อผม
ใช่ครับ อือฮึ
ผสมพัฒนาให้ได้กล้วยไม้สายพันธุ์ใหม่
ส่วนของแลบ
ใช่แล้วเราก็ปลูกเองนะครับแล้วเราก็เน้นขายต้นพันธุ์กล้วยไม้นะครับส่งให้กับชาวสวนคนไทยชาวสวนต่างประเทศแล้วเราก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้ที่ว่าขายกล้วยไม้สำเร็จรูปที่ว่าจัดสวยงามเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืมอย่างนี้ในส่วนของซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยก็มีรูปแบบการขายหลายแบบถูกไหมครับ
ใช่ในส่วนของซูเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้เองเนี่ยก็จะมีกล้วยไม้ที่เป็นเรียกว่างานดิบๆเลยก็คือกล้วยไม้ออกดอกสวยๆ
อือฮึเอาไปปลูกเอง
เป็นกระถางเดี่ยวๆเลยนะครับก็คือท่านลูกค้าเนี่ยก็สามารถจะเลือกซื้อไปประดับนะฮะจะไปใส่กระเช้าไปใส่ลังไม้หรือจะไปติดกับต้นไม้อะไรที่บ้านก็ได้คือตรงนี้เหมือนกับว่าเป็นงานดิบที่ว่าเราคัดกล้วยไม้สวยๆเนี่ยออกมาวางเรียงไว้ให้ท่านลูกค้ากลับไปทำงานกันเอง
ครับ
หรือก็จะมีส่วนที่ว่าเป็นงานสำเร็จนะครับจัดใส่กระเช้ากล้วยไม้ที่นำไปมอบเป็นของขวัญนะฮะใส่กระถางเซรามิกหรือว่าใส่กระเช้า
ครับ
packaging เนี่ยมีเยอะเพราะว่าพอเราเปิดเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้เนี่ยจะมีซัพพลายเออร์มีพี่ๆเนี่ยที่เขา create ลังไม้สวยๆกระเช้าแปลกๆนะฮะเขาก็มานำเสนอเราก็เลือกซื้อมานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เหมือนกับว่าเป็น
อ่าฮะ
one stop ที่ท่านที่รักพวก ท่านที่รักกล้วยไม้นะครับเรียกว่าคงจะเน้นเพราะกล้วยไม้เยอะของเราไม้ใบก็มีบ้างแต่ว่าจะเน้นกล้วยไม้เป็นหลักเนี่ยท่านที่รักกล้วยไม้นะครับถ้ามาตรงนี้ก็เรียกว่าครบเกือบทุกอย่างแล้วล่ะ
อืม อยู่ได้ทั้งวันด้วย
นะฮะ วัสดุอุปกรณ์ในการปลูกในการจัดแต่งนะฮะแล้วก็การดูแลปุ๋ยยาอะไรก็มีครบหมดก็เรียกว่าจากที่เราเปิดซูเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้มา6ปีเนี่ยก็เรียกว่ามันค่อยๆเติมเต็มไปเรื่อยๆแล้วก็เรียกว่าค่อนข้างจะครบมากๆเลยในปัจจุบัน
ครับ ครับ อื ม ครับแล้วอย่างนี้ที่นี่เนี่ยมีกล้วยไม้กี่พันกี่สกุลครับ
ตรงนี้ของเรามีประมาณสัก6สกุลหลักๆนะฮะมี6สกุลแต่ละสกุลเนี่ยก็มีสีสันต่างกันอีกเยอะแยะนะฮะแต่ที่เน้นมากที่สุด
ครับ
70% เนี่ยของที่ Air Orchid เราจะทำกล้วยไม้สกุลหวายสกุลหวายก็คือเป็นกล้วยไม้ที่เลี้ยงง่ายที่สุดออกดอกเก่งนะครับแล้วก็มีอายุการใช้งานที่ทนออกดอกสวยงามแต่ละครั้งเนี่ยก็สามารถจะ
อืม ใช่ครับ ครับ
สวยงามได้เป็นเดือนนะฮะแล้วก็มีโอกาสออกได้อีกเรื่อยๆคือท่านที่ซื้อไปปลูกเลี้ยงจริงๆเนี่ยก็คือสามารถจะเลี้ยงจนออกดอกได้ตัวเองเนี่ยมีโอกาสออกดอกได้จริงๆนะครับแล้วก็มีสกุลอื่นสกุลแคทลียาสกุลมอคคอล่า
ใช่ ครับ ครับ
สกุลแวนด้า
ครับ
สกุลออนซิเดียมนะฮะมีกล้วยไม้ป่าเช่นสกุลช้างนะฮะช่วงนี้ก็มีสกุลช้างออกเยอะแล้วก็มีกล้วยไม้เมืองหนาวมาเพราะว่าเราเนี่ยมีสวนพันธมิตรกันเป็นของคุณลุงผมเองนะครับจากเชียงใหม่
อืม ครับนี่ด้านหลังเรานี่เองครับ
ก็จะมีกล้วยไม้ฟาแลนนอปซิสนะฮะก็มีตลอดทั้งปีนะครับ ก็เป็นราคาที่เรียกว่าจากเชียงใหม่มาขายกรุงเทพขายในราคาที่ถือว่าไม่แพงเลยก็มีหลายแบบครับก็อยากให้มามีโอกาสก็ลองมาเดินเล่นดูรับรองว่า
อืม
จะไม่ผิดหวังแล้วก็มาเนี่ยซื้อไม่ซื้อตรงนี้เราไม่ว่า <laughs> ส่วนหนึ่งคือจุดประสงค์ของเราเนี่ยเราทำซูเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้ก็เพื่อเป็นแหล่งที่ให้ท่านลูกค้านะครับมาเดินเล่นพักผ่อนเป็นจุด relax นะฮะ
อื มครับ
วันนี้ท่านลูกค้ามายังไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับเราเชื่อว่าอยู่ในใจของท่านแน่นอนวันหลังถ้าท่านมีโอกาสจะใช้กล้วยไม้เนี่ยท่านจะนึกถึงเรา
ครับผมก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวเลยนะครับของนครปฐม
ใช่ก็ตรงนี้ของเราก็เป็นแห่ล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรแล้วเราก็ได้รับ
ใช ใช่
เป็นเรียกว่าเป็นแหล่งขายกล้วยไม้ขายส่งของจังหวัดนครปฐมด้วยนะครับ
อืมครับแล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยต้องให้พี่เอ็กซ์นี่นะครับพาท่านผู้ชมเนี่ยไปชมสวนกล้วยไม้แห่งนี้เลยครับ
ได้เลยครับ
ครับผมไปกันเลยครับ ตอนนี้พวกเราก็อยู่หน้าร้าน Air Orchid กันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้คุณเอ็กซ์เนี่ยพาท่านผู้ชมช้อปปิ้งในร้าน Air Orchid กันครับ ไปครับ
ได้เลยครับเชิญเลยครับผมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของพอเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นในโซนของ packing นะครับพอเวลาท่านลูกค้าเลือกช้อปปิ้งกล้วยไม้เสร็จเนี่ยก็จะมาทำการแพ็คใส่กล่องจะห่อทีละต้นก็คือแล้วแต่ความประสงค์ของท่านลูกค้านะครับตรงนี้ก็เป็นมุมสำหรับ
ครับ
packing กันนะครับก็เป็นมุมสำหรับจัดกระเช้าได้ด้วยเหมือนกันนะฮะ
ได้ข่าวว่าพนักงานฝีมือดีด้วย
ใช่ฮะก็เหมือนกับเราก็ การจัดบ่อยๆก็มีการพัฒนาทักษะนะครับ
ครับ
ตรงนี้ครับผมคุณต้องครับตรงนี้ ที่ขาดไม่ได้สำหรับซูเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้นะครับก็จะต้องมีรถเข็นนะฮะเราก็จะมีบริการนะครับรถเข็น
ซูเปอร์มาร์เก็ตครับ
ตรงนี้เหมือนกับถ้าจะไปให้ตะกร้าท่านลูกค้าเนี่ยเอาตะกร้าหิ้วไปซื้อกล้วยไม้เนี่ยก็จะเมื่อยมือแล้วก็จะท่านลูกค้าก็จะเมื่อยแล้วก็จะซื้อกล้วยไม้แค่ไม่กี่ต้นนะฮะเราก็เลยคิดว่าถ้า
เชิญครับ
มีรถเข็นเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะได้ซื้อได้มากๆนะฮะ
ได้อารมณ์ซูเปอร์มาร์เก็ต
ประหยัดพลังงานด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมกล้วยไม้หลายๆสกุลดีกว่านะครับเดี๋ยวค่อยตามมาช็อปที่หลังกันนะครับหลักๆเลยก็จะพาไปดูกล้วยไม้สกุลหวายกันก่อนนะครับทางด้านโน้น
เดี๋ยวเรามาช็อปกันทีหลังครับ
ตรงด้านนี้เลยนะครับกล้วยไม้สกุลหวาย เราขายในราคาส่งนะครับเป็นราคาเดียวที่เราขายส่งกับพ่อค้าแม่ค้าเลยนะครับตรงนี้ เนี่ยฮะ คุณต้องดูก่อนตรงนี้นี่คือกล้วยไม้สกุลหวายนะครับอย่างที่บอกว่าเป็นกล้วยไม้ที่ดูแลง่ายที่สุดเลี้ยงง่ายที่สุดนะครับ พวกนี้นะฮะพวกนี้ก็จะเป็นต้นเดี่ยวๆอย่างนี้อย่างที่บอกว่าเป็นงานดิบท่านลูกค้าสามารถซื้อเป็นต้นเดี่ยวๆแล้วกลับไปใส่กระเช้าไปจัดใส่ลังไม้ใส่กระถางเซรามิกนะครับหรือจะเอาต้นเดี่ยวๆอย่างนี้ไปติดกับต้นไม้ก็ได้เหมือนกันพวกนี้เป็นกล้วยไม้ที่เลี้ยงง่ายถามว่าไปติดประดับติดกับต้นไม้ทำไงก็ท่านลูกค้าไปถอดกระถางพลาสติกออกแล้วก็ไปแปะไว้
ครับ ครับ
อาจจะใช้เชือกใช้ลวดนะฮะรัดผูกติดกับต้นไม้ไว้ต่อไปรากของเขาเนี่ยก็จะออกมาเกาะไปกับต้นไม้ได้ก็จะเป็นอะไรที่ง่ายง่ายนะฮะแล้วก็มีโอกาสที่ว่าสามารถจะออกดอกได้จริงๆด้วยนะครับตรงนี้
นี้เรียกว่าพันธุ์เดนโดเบรียม
เดนโดเบียมกล้วยไม้สกุลหวายนะครับเป็นกล้วยไม้อะไรที่ดูแล